ทีมที่ใจเย็นนะฮะค่อยๆค่อยๆป้อเขาอะนะครับ แล้วก็นะครับเอ่ออย่างที่บอกบอลเท้าสู่เท้าเขาเก่งจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเกมเกมวันนี้นะครับ ก็เลยปรับเปลี่ยนแท็กติกนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเราก็ก็ทำการบ้านมาในการซ้อมนะครับ เพราะว่าหลุดสมาธิไม่ได้เลย เพราะทุกคนเนี่ยของ บี ยู วันนี้มันมันของจริงทั้งนั้นนะครับ เกมนี้ก็ถือว่าหนึ่งแต้มก็เป็นเป็นเป็นหนึ่งแต้มที่สำคัญเหมือนกันนะครับ
แล้วพี่โชคมองว่าเส้นทางจากนี้ที่สามแล้วก็บอลถ้วยที่ยังเหลืออีกถ้วยหนึ่งถูกไหมครับ
เอ่อก็แน่นอนนะครับ เราก็ทุกอย่างมันต้องมีการคาดหวังอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเอ่อเกมที่เหลือเอ่อในเดือนหน้าเป็นเกมที่หนักมากนะครับ ถ้าเราพ้นตรงนั้นไม่ได้ ผมคิดว่ามันก็น่าจะไปสู้กับเอ่ออันดับสามได้ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าทุกเกมมันสำคัญหมดอะนะต่อไปนี้ที่ที่เราต้องเจอนะครับ ทั้งบอลลีกเองนะฮะ แล้วก็ต้องเจอบอลถ้วยอีกที่โปรแกรมมันกระชั้นชิดกันมาก เพราะฉะนั้นในการทำงานก็น่าจะเป็นอะไรที่ต้องปรึกษาหรือกันเป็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 นส่วนใหญ่นะครับ
มองว่าตอนนี้ตัวหลักการท่าเรือตอนนี้มีหายไปหลายตัวเลยเกิดอาการบาดเจ็บ หลังจากช่วงพักทีมชาติมาเนี่ยจะสามารถจะกลับมาช่วยท่าเรือได้ไหมครับ
เออก็คาดหวังก็ทีมชาติเราก็ต้องให้ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะฮะเต็มที่นะครับ ก็ก็หวังว่าน้องๆที่ไปเล่นทีมชาติก็สามารถ performance แล้วก็ไม่มีอาการบาดเจ็บออกมา อันนั้นเป็นสิ่งที่ดีสำหรับสโมสรอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่ที่ตัวผู้เล่นที่กลับมาก็สามารถช่วยทีมได้เยอะนะครับ
ขอบคุณครับพี่โชค
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สุขสันต์วันเกิดสุขภาพแข็ง